This one not bad eh. Quite nice.
สวัสดีจ้าทุกค
Not so many
น วันนี้นะคะหมามีก็มีอะไรจะมาอวดเพื่อนๆนะคะ
fats one.
จะมาอวดทุกคนว่าหมามีไปไหนมา ไปซื้ออะไรมา มาดูกันเลยค่ะว่าหมามีได้อะไรมาบ้างวันนี้ วันนี้นะคะหมามีก็ได้ไปทำพาสปอร์ตมาพาสปอร์ตหมดอายุค่ะ
I didn't put water.
ทำที่ทูตไทยมา โอ้พนักงานแบบบริการดีมาก
Put water.
ทำดีมากรวดเร็วมากแป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะไม่ต้องรอนาน วันนี้นะคะหมามีก็ไปโกลเด้นไมล์โกลเด้นไมล์
Nine.
ห้างคนไทยนะคะหมามีก็ได้ไปซื้อของมาเยอะแยะเลย
Put underwater.
หมามีก็ได้นี่ค่ะ ผักชีลาวนะคะ
Underwater.
Oh, no more me.
1 กรัมได้ชะอม
Oh, you buy here lah.
No.
กรัมหนึ่งก็1เหรียญ 80 เนาะตีไป 2เหรียญเนาะกรัมหนึ่งก็ตีไป1เหรียญก็23แล้วกันเนาะ23คูณ2ก็ประมาณ45บาทนะคะ1กรัมแบบนี้กรัมละ10บาทบ้านเราก็เท่ากับ
What's on the rice? No.
ที่นี่ก็เท่าไหร่นะปะ45นะอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็กะเพรา ได้กะเพราได้ชะอมได้นี่ชอบสุดได้นี้ มะระขี้นกแบบขี้นกอันนี้นะคะมะระขี้นกอันเล็กๆเนี่ยค่ะ ตามหามานานแล้ว1ถุง1เหรียญ55เซนต์นะคะ ก็ประมาณ30กว่าบาทนะ ไม่แพงไม่แพง ได้บักฮุงมา2หน่วย ก็ได้พริกแกงเขียวหวานค่ะ มาทำแกงเขียวหวานให้เด็กๆ จริงๆแล้วอ่ะให้ daddy ถ่ายให้แล้วนะคะ ที่ไปโกลเด้นมาถ่ายของถ่ายอะไรเยอะมาก ถ่ายเสร็จแล้ว แต่หันมาดูกล้องลืมกด
Ah.
ประจำเลย ไม่รู้เป็นไรชอบลืมกดกล้อง ได้กระท้อนมาด้วยค่ะ2ลูก
Put on.
ก็ได้ขนม
No, put underwater.
อ๋อเดี๋ยวมีอีกนะคะได้อะไรอีกนะเดี๋ยว
Oh, John!
Underwater for what?
I thought the tissue can come out if you put tissue on it.
No need lah, just like that.
Eee, Daddy, you're gross. What's that doing?
แน น ได้แครบหมูมา3ถุงค่ะ
On.
โอ้ได้ของมาเยอะแยะเลยเพื่อนๆทุกคน มากินด้วยกันกับหมามีนะคะ อันนี้ซื้อแค่ผักไทยนี่ก็หมดไปเท่าไหร่แล้วล่ะ100กว่าเหรียญแล้วเนาะป้า ประมาณ150 60เหรียญก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วเกือบ 4,000 แล้วโอ้ที่ขาดไม่ได้เลยลูกนี้แต่แดง
What's that?
หอมทุเรียนค่ะทุเรียน ได้ทุเรียนมาลูกหนึ่ง หมอนทองค่ะ ลูกนี้54เหรียญ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ชอบสุดสุดปังก็นี่เลย กล้วยทอด อะไรกันเนี่ยอันนี้อะไรนะ
What's this?
นี่แหละกล้วยทอดมันทอดแล้วอันนี้ค่ะเนี่ยเดี๋ยวนึกชื่อออกแล้วเพื่อนเพื่อนนึกชื่อออกแล้วบอกมามีด้วย
Hot sweet potato.
ทอด นึกชื่อไม่ออกอร่อยค่ะนี่อร่อยสุด เด็กๆเด็กๆชอบมาก
There's mini. There's mini piece.
ก็มีเท่านี้เอง แล้วก็มี
Mini grape.
ปูดอง
Daddy mini grape.
แล้วก็ขนมขบเคี้ยวของเด็กๆค่ะ
What's that?
ก็มีเท่านี้เลยวันนี้ วันนี้หม่ามีนะคะไปได้ทุเรียนมาหนึ่งลูกเจแดน ได้ทุเรียนหมอนทองมาหนึ่งลูกค่ะ แต่มามีไม่ให้เขาปอกให้นะคะมามีอยากมาปอกเอง ครั้งแรกในชีวิตนะคะที่จะปอกทุเรียนเองนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆมาดูนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอด จะได้กินหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ลูกนี้ไปซื้อมาจากโกลเด้นมานะคะ ลูกนี้50กว่าเหรียญค่ะ เขาปอกทางไหนก่อนเนาะ
So cool.
เดี๋ยวนี้เขาจะปอกไงอะเดี๋ยวนี้ปอกตูดก่อนเหรอ
อ่า
ฮะ ปอกไงอะ สตาร์ทตรงไหน
What is that?
เนี่ย
เอาข้างล่าง ข้างล่างสุดเขามีลายไม่ใช่ไหมลายเส้น
เดี๋ยวนี้บอกว่าให้สตาร์ทจากข้างล่างนะคะลองดูเลย
Me.
ไม่จะมีเลยลายเลย
อืม
Daddy baby grill.
อืม
Say hi.
อืม
มือมันมีจะหายแล้ว
So shy.
อืม
In Milo.
แข็งใช่ไหม
ฮ่าฮ่า ฮะ
เปลือกแข็งอะ
เปลือกแข็ง
There's a tornado! There's a tornado! Come out from your house! There's a tornado! Sorry.
อืม
It looks like you.
อืม
จะได้กินหรือเปล่าวันนี้
What? Wow. I cannot
แดง อืม อืม
อีมันออกแล้ว
อืม อีกเออ ข้างล่างข้างล่าง
Baby girl. Come on. Come on.
เดี๋ยวดีเอาใจช่วยอยู่ทางนู้นนะคะ ไม่ยอมออกกล้องเดี๋ยววันหลังจะแกล้ง เดี๋ยววันหลังจะแกล้งเดี๋ยวดีนะคะ
I know. I know. Fine. Stop going inside your house, Baba.
ดูกันหนึ่งสองสาม
โอ้
ไม่เป็นแบบนี้
สวยสวยสวย
สวยเปล่า
แข็งแล้วล่ะ
ไม่แข็ง
สุกแล้วเหรอ
กรอบ สุกหอมเลยค่ะ สำเร็จจ้าสำเร็จทุกคน ขอชิมก่อนเลยนะคะ
This is fully.
ชิมกันเห็น
Come on.
แจ๊บไปเอาชามมาให้ออกมาหน่อย
I cannot. I need to take out baby grill.
Put here first. ไปทำมาสิ
Yes, she draw.
มันโดนตัวสุกแล้ว
Okay, let me see ah.
หวานค่ะ
Let me see if she come out or not.
อร่อย
Okay, so mean. I want.
ลองสิลูก เอาไม่ใหญ่ก็ได้
This one not cool.
หยิบเอาเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน หวานอ่ะ
ไม่ได้เล่นเองเหรอ
เม็ดเล็กๆเอง
It didn't come out.
เอ๊ะ
มามิชอบแบบนี้แหละ แบ
เอาใส่ใส่
บนิ่มนิ่ม นิ่มหน่อยค่ะ ไม่แข็งอ่ะ ไม่แข็งเกินไป ขนาดนี้พอดี ดูอีก โอ้ไม่น่าเชื่อ ปอกครั้งเดียวได้เลย
That's a small piece.
ดูสิคะเวทเวทเวทให้เพื่อนๆดูก่อน
One.
แดน
Where's my one? This is my one.
มากินด้วยกันนะคะทุกคน ภารกิจวันนี้ของมามิสำเร็จครั้งเดียวได้กินเลย ฟินค่ะฟิน โอเค ขออนุญาตไปกินทุเรียนก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Mommy May Yummy ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บาย